สวัสดีครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่ปลาไหลครับนี่ครับโดยบางลั่นครับนี่ เหยื่อครับเหยื่อที่ใส่ก็สิใส่ปูครับบางนึงแล้วครับ ใส่เดือนบางนึงนะครับ กลับมาเบิ่งกันครับว่าปูหรือไส้เดือนครับสิเข้าดีกว่ากันใส่สองหลังครับเหยื่อยางละหลังเนาะครับ นี่ครับไส้เดือน ไส้เดือนกันเน่านะครับเริ่มมีกลิ่นล่ะ นี่ก็สิปู ปูก็เริ่มมีกลิ่นคือกันครับนี่ ปูหน้า หลังหนึ่งจะใส่ปูหลังหนึ่งสิใส่ ไอ้ไส้เดือนครับกระเบื้องกันครับว่ามันสีตัวไหนสีขาวดีกว่ากันเนาะครับก็มาลุ้นน้ำกันนะครับ นี่ครับสภาพสาที่เขาจะใส่ปลาไหลแบบนี้ครับ โอ้ยลบโอ้ย Oh no! โอ้ย มื่นครับพี่น้องโอ้ย ศอกแตกเลยนี่ เห็นเลือดเลย ปุ่มบนอ้อบ่นี่ ตัวนี้ก็เป็น ไส้เดือนเนาะครับใส่บ่นี่ ลองเบิ่งครับ วิธีใส่ก็คือให้ ปากมันจูพื้นเนาะครับ แล้วก้นมันก็ให้มีอากาศเข้าให้มันขึ้นมาหายใจครับปัญญามันติดยังบ่ตาย โอเคครับก็มาลุ้นกันครับ หลังที่สองสีใส่มันนี่ก็เป็นเหยื่อปูนะครับ เป็นสาคือเก่าครับสาพิพักโตบน้ำครับ ลองเบิ่งครับสิ มีโตเขากินบ่ วิธีใส่นะครับ โอ้มีหยังหลายครับใส่ปลาไหลดิ ง่ายแห้ง แค่อันฮอน ให้เหยื่อมาอยู่ทางปาก ก็เสียบลงไปเลยครับ เสียบลงไปในดิน ในน้ำ ให้ปากมันอยู่ในน้ำนะครับ ให้ปากมันติดพื้นแล้วก็เคี่ยเบิ่งปากมันว่ามีหยังตันบ่ อย่าให้มันตันให้มันเข้าได้ เสร็จแล้ว ก้นมันครับ ยกขึ้น ยกขึ้นครับนี่ ให้มัน หู ให้มันหายใจออกได้นะครับมันยามมันติดนี่ ยกขึ้นบ่ให้มันจมน้ำครับโอเคครับก็มาลุ้นกันครับหลังที่สองกับเหยื่อปู ครับพี่น้องครับก็ได้เวลามายามปลาไหลกันแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่า เหยื่อขี้ไก่เดือนกับเหยื่อกระปูตัวใดสิเข้าดีกว่ากันครับ ฮอดแล้วครับหมองเข้าใส่ แต่ละว่างเลยครับหมองนี้สั้นแห้งหมู่บ้านมืนอยู่นี่แหละครับศอกแตก ครับพี่น้องครับก็มายามหลังแหลกกันนะครับ เหยื่อขี้ไก่เดือนครับหลังนี่ สภาพก็ยังคือเก่านะครับ สิมีโตบ่ ที่เป็นนักๆครับพี่น้อง มีโตครับกุรุกกุรุกเลย สิเนี่ยบ่เห็นครับ แนวใส่กับบ่เดียวมา เดี๋ยวไป เทเบิ่งอยู่บ้านเนาะครับ กับเหยื่อไส้เดือนมีโตเขาอยู่ครับ เป็นสีนักๆอยู่ครับ นี่ก็หลังที่สองครับกับเหยื่อกับปูครับ ก็สภาพก็ ผักตบหลายแห่งครับเป็นตะมีอยู่ มาลุ้นกันว่าสิมีปะ หนักคือกันครับบ้างนี่ กุรุกกุรุกกุรุกเลย ครับเดี๋ยวสิไปเทเบิ่งอยู่บ้านนะครับ ว่าสิตัวใหญ่หรือตัวน้อย นี่เหยื่อกับปูครับตัวที่สอง ครับกลับมาลุ้นกันครับว่าไส้เดือนกับ ปูตัวไหนสีขาวดีครับ
ตัวใดไส้เดือน
ตัวนี้ไส้เดือน ต้องลุ้นไส้เดือนกันก่อนนะครับ สิได้ยักโตหางเขาเบิดสุโตครับ ไส้เดือนกับกำปู ได้ละ
ได้ปะเนาะ
นี่ เบิดเลยครับเด็ดตัวหนึ่ง ตัวงามๆเลยครับ ไหลไหลไหล ครับไส้เดือน นี่กะปูครับ บ้างนี่กะปู ถอดออกเลย ได้คือกันครับ โตสูสีกันครับ ได้บั้งละโตนะครับ ก็ถือประมาณอยู่ครับ แต่การันตีบ่ได้ว่าไส้เดือนกับกะปูตัวใดเข้าดี มันเข้าอย่างละโตนะครับ หมานละครับมื้อนี้ครับ โอเคครับ ครับ ก็ฝากกดติดตามช่องข้าวจี่ฟิชชิ่ง ให้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ